ทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับหนึ่ง Gigabit per second ที่สมัครไว้นะครับผมว่าวิ่งจริงๆเนี่ยมันเร็วได้ถึงแค่ไหนนะฮะและถ้าดาวน์โหลดซีรีส์ ยี่สิบ เรื่องมันจะเสร็จภายในกี่นาทีเออ เอาจริงนะถ้าพูดถึงเน็ตบ้านเนี่ยกลายเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ถ้าใครมีงบประมาณหน่อยนะก็มักจะต้องติดไว้ในบ้านในแง่ของการเชื่อมต่อออนไลน์นู่นนี่นั่นให้คนในบ้านได้มีอินเทอร์เน็ตใช้งานกัน ซึ่งสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบอยู่หนึ่งเจ้าที่เป็นเน็ตที่แบบเขาถือว่าเป็นเจ้าที่เน็ตเร็วเป็นอันดับหนึ่งเลย เออ นี่ก็คือในฝั่งของ True คือบ้านพี่ตี๋โอนะพี่ตี๋โอเขาติดตัวของ True ตรงนี้ไว้เรียบร้อยแล้วก็สมัครแพ็กเกจนะฮะที่มีความเร็วอยู่ที่หนึ่ง Gigabit per second ในการดาวน์โหลด คลิปนี้เดี๋ยวไอ้เลยจะมาทดสอบให้ดูนะครับว่าเน็ตของ True นะฮะหนึ่ง Gigabit per second ครับห้าร้อย Megabit per second เนี่ยมันวิ่งได้เร็วได้แรงขนาดไหนนะฮะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะกังวลนะครับเพราะว่าเอ้ยว่าติดไปจริง ๆ แล้วเนี่ยมันจะวิ่งได้เต็มที่ไหมซึ่งจริงๆในสิ่งที่ทุกคนกังวลนะครับอาจจะขออธิบายเพิ่มเติมก่อนแล้วกันว่าเออมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะวิ่งไม่เต็มได้บ้างในบางครั้งเพราะว่าอะไรนะครับหนึ่งอย่างก็คือในเรื่องของอุปกรณ์นะครับที่เราใช้งานอยู่ไม่ว่าจะเป็น iPhone มือถือ iPad ต่างๆ บางทีเนี่ยในแง่ของการรองรับ Wi-Fi นะครับของอุปกรณ์นั้นๆเนี่ยมันจะจำกัดความเร็วสูงสุดที่รับได้แต่ถ้าใครอยากได้ความเร็วที่มันเต็ม speed นะครับผมแบบอัดอัดอัดไปเลยเนี่ยอันเนี้ยปกติที่เราทดสอบมาเนาะอาจจะต้องเชื่อมต่อผ่านตัวของสายแลนนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้นะ iPhone เนี่ยก็เป็น ยู เอส บี ซี สามารถที่จะเชื่อมต่อสายแลนได้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่มันก็จะเนื่องด้วยเราต้องอยู่กับสายตลอดเวลาเนาะมันอาจจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ หรือหนึ่งอย่างที่ส่งผลนะครับผมให้พวกอินเทอร์เน็ตหรือว่า Wi-Fi ต่างๆเนี่ยมันวิ่งไม่เต็มคือการใช้งานพร้อมๆกันของคนในบ้านนะครับแน่นอนเนาะคนในบ้านก็อาจจะต้องใช้งานร่วมกันหรือแขกเขิกอะไรเข้ามานะเขาก็มีการใช้งานร่วมๆกันนะครับไอ้เน็ตตรงนั้นเนี่ยมันจะทำการหารนะครับให้กับทุกๆคนเนี่ยความเร็วแต่ละคนที่ได้มันเลยจะไม่เต็มจ๋าๆเท่าที่แพ็กเกจบอกมานั่นเองทุกคน อันนี้ก็บอกข้อจำกัดคร่าวๆก่อนแล้วกันเผื่อใครจะบอกโอ้ยพี่มันวิ่งไม่เต็มเลยนะครับผมมันอะไรยังไงมันโม้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปทดสอบนะเน็ต True นะครับแล้วก็กับการดาวน์โหลดซีรีส์ ยี่สิบ เรื่องอาจจะรอนานหรือเปล่านะครับโอเคนะครับตอนนี้เนี่ยเราทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วก็เปิดเว็บนะฮะ nPerf เรียบร้อยแล้วนะซึ่งเดี๋ยวเราทดสอบ Wi-Fi ก่อนนะครับผมว่ามันวิ่งได้เต็มๆเร็วๆแรงๆขนาดไหนนะครับแต่อันนี้มันขึ้นอยู่กับตัวรับสัญญาณของที่เรา test นะอันนี้คือ MacBook Pro สิบหก นิ้วนะครับปี สองพันสิบเก้า แล้วนะอาจจะเก่าไปหน่อยนะครับผมแต่คือเผื่อคนที่ได้ใช้รุ่นเก่าๆหน่อยเนาะดูว่ามันวิ่งเร็ววิ่งแรงได้ขนาดไหนไปเลยแบบ Wi-Fi นี่ขึ้นของ True เรียบร้อยทุกคน ไป ปืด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  นี่หกร้อยนะจ๊ะเออดาวน์โหลดนะฮะวิ่งอยู่หกร้อยเลย ดาวน์โหลดนะครับหกร้อยห้าสิบเก้า เมกะบิต per second อัปโหลด อันนี้บอก ห้าร้อย นะครับ อันนี้คือ ห้าร้อยสี่สิบ กว่านะวิ่งวิ่งวิ่งกันไป นี่สุดที่ ห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับสำหรับอัปโหลด latency นะครับวิ่งอยู่ที่ประมาณตึ๊บตึ๊บตึ๊บมีสวิงนิดหน่อยนะฮะอยู่ที่ หก millisecond นะครับซึ่งอันเนี้ยถ้า latency ยิ่งน้อยนะครับเลขยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับเพราะว่าการส่งข้อมูลไปกลับเนี่ยยิ่งน้อยมันก็จะยิ่งแบบเอ่อวิ่งกลับไปมาไปมาเร็วๆนะครับอ่ะขออีกสักหนึ่งรอบเพราะเขาบอกว่าการ test อินเทอร์เน็ตที่ดีเนี่ยต้อง สองถึงสาม รอบขึ้นไปนะครับอ่ะรอบแรกไปแล้วนะจำค่าไว้นะไปสำหรับรอบที่สองไปเลย ปึ๊บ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 อ่าหกร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสอง เมกะบิต per second นะครับแล้วถ้าเป็นอัปโหลดอันนี้ก็แน่นอนน่าจะรู้ว่าต้องวิ่งนะครับอยู่ที่ห้าร้อยโอ้ห้าร้อยหกสิบกว่าเลยเหรอเมื่อกี้สี่สิบกว่าอีกนะไปอีกไหมได้อีกไหมสูงสุดเมื่อกี้นะ ตึงนี่ห้าร้อยห้าสิบห้าจุดสี่นะครับ latency รอบนี้วิ่งอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ millisecond เออรอบนี้วิ่งเร็วขึ้นเสถียรขึ้นนะครับผมในแง่ของการดาวน์โหลดแล้วก็อัปโหลดก็วิ่งได้ประมาณนี้นะครับบางคนบอกอุ้ยมันไม่เต็มอันเนี้ย Wi-Fi มันขึ้นอยู่ที่บอกมันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ด้วยแล้วก็ถ้าอยากจะให้วิ่งเต็มๆนะครับอันเนี้ยหลายๆคนน่าจะรู้ถ้าอยากให้วิ่งเต็มๆไม่ต้องต่อเป็นแบบว่าสายแลนนะครับซึ่งแน่นอนเราจะทำการทดสอบแบบสายแลนให้คนดูด้วยนะว่ามันวิ่งเต็มๆแบบสายแลนเนี่ยได้ถึงขนาดไหนนะครับเราจะใช้ตัวของสายแลนนะครับ แคท หก อี นะครับที่รองรับตัวของ หนึ่งพัน เมกะบิต per second แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ตัวนี้นะเสียบให้ปิด Wi-Fi เพื่อให้แน่ใจว่าเราใช้ตัวของอินเทอร์เน็ตแบบสายแน่ๆนะครับมาทุกคนเตรียมตัวเมื่อเปลี่ยนเป็นสายแลนนะครับมันจะเร็วมันจะแรงขึ้นจากเดิมขนาดไหนไปทดสอบกัน อืดไปไหมไปไหมเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยไหมโอ้ยแปดร้อยได้ไหม เก้าร้อยไปวิ่งเองหนูวิ่งโอ้ อ๋อ แปดร้อยหกสิบแปดนะฮะถือว่าแตกต่างจากเมื่อกี้เนี่ยขึ้นมาประมาณอีกสามร้อยเมกะบิต per second เลยนะเอออัพโหลดนี้คงไม่หนีจากตัวห้าร้อยกว่าๆเท่าไหร่เพราะว่ามันสุดแค่ห้าร้อยอ่าแค่ห้าร้อยสี่สิบกว่านะฮะ จะดึง latency ถ้าต่อแบบสายมันจะช่วยให้มันนี้ขึ้นไหมอ๋อโอ้ยนี่สี่ millisecond เลยนะ เออลดลงไปเยอะเลยนะครับอ่ะรอบที่สองขอดูหน่อยรอบที่สองมันจะเร็วจะแรงขึ้นจากเดิมต่างกันเยอะขนาดนั้นไหมนะครับหรือว่ามันก็จะพอๆกันซึ่งถือว่าแปดร้อยเนี่ยเร็วแรงนะในยุคนี้นะก็ออกมาโดยรวมผ่านตัวของ MacBook ประมาณนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรานะจะไปดาวน์โหลดตัวของซีรีส์และกันเผื่อบางคนแบบติดหนังติดซีรีส์ผ่านตัวของ iPhone นะครับซึ่งอันเนี้ยเราจะทำการดาวน์โหลดจริงๆ Wi-Fi ก็ได้หรือ สิบห้า Pro Max มันเป็น Type C สามารถต่ออะแดปเตอร์ตัวนี้และต่อแบบสายเร็วๆแรงๆได้เลยเอองั้นต่อแบบสายให้มันเร็วๆแรงๆไปเลยนะครับเดี๋ยวไปเชื่อมต่อผ่านตัวของ iPhone กันทุกคนจึงนี่อันนี้คือ iPhone นะครับผมต่อสายแลนนะเราขอแบบเร็วๆแรงๆเพื่อรีบนะฮะในการจะเอาไปดูเครื่องเครื่องบงเครื่องบินก็ว่ากันไปนะครับและจะทดสอบด้วย nPerf เหมือนเดิมนะครับนี่ขึ้นต่อเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ดึงว่าเราต่ออุปกรณ์เสริมอยู่นะครับมา เตรียมตัวท้าต่อสายแลนกับตัว iPhone สิบห้า นะ เตรียมตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม ทดสอบก่อน ถ้าเป็นตัวของแอปพลิเคชันนะครับ เขาจะทดสอบในการเข้าเว็บต่างๆให้ด้วย รวมไปถึงในการทดสอบเรื่องของคุณภาพวิดีโอให้ด้วยนะฮะว่าเข้าได้ภายในกี่เสี้ยววินาทีอะไรเงี้ยนะฮะเขาก็จะมีเสริมให้ด้วยนะเออออกมาเป็นสกอร์ต่างๆนะครับผมก็ลองเอาไปทดสอบผ่านตัวของมือถือเพื่อนๆได้เหมือนกันนะฮะตัว nPerf ตรงนี้เนาะ นี่ก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะฮะ ดาวน์โหลด เก้าร้อยสิบสาม อัพโหลด ห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ latency สี่ เลยนะ เออ ถือว่ามาต่อบน iPhone ปุ๊บเนี่ย ค่าได้ได้เยอะกว่าในฝั่งของ MacBook ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราทำการดาวน์โหลดนะฮะ ตัวของซีรีส์ ยี่สิบ เรื่องผ่านตัวแอปพลิเคชัน Viu และผ่านการเชื่อมต่อแบบสายแลนให้กับ iPhone สิบห้า Pro Max ที่เป็น Type C ซึ่งจริง Android ที่เป็น Type C เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อได้เหมือนกันนั่นแหละนะครับ ก็เลยแบบว่าขอแบบเร็วๆเลยนะครับเผื่อคนมีเวลาน้อยนะฮะ เชื่อมต่อสายแลนปุ๊บโหลดปัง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 เอาไว้ดูหนังตอนไปเครื่องบงเครื่องบินก็ว่ากันไปนะครับ ไปจะดึงแอป Viu นะครับ ซึ่งอันนี้สมัครพรีเมียมเรียบร้อยนะครับ การดาวน์โหลดของเราก็คือโหลดแบบ Full เอช ดี ไปเลย เรื่องแรกนั้นก็คือนะครับ เรื่องอะไรดี นี่เลยละกัน รักร้อนซ่อนเสน่หานะฮะ อันนี้มีอยู่ประมาณ สิบหก ตอนทุกคน สิบหก ตอนนะครับ และเราจะทำการดาวน์โหลดตั้งแต่ตอนแรกถึงตอนที่ สิบหก ภายในกี่นาที ไป หนึ่ง สอง สาม ปื๊บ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  โอ้โห ตอนละจิกกว่ากว่า โอเค ตอนนี้นะฮะ เสร็จไปแล้ว หก ตอนใช้เวลา สอง นาที หก ตอนเนี่ย ตอนละ สอง จิกนะทุกคนนะ เกือบ สอง จิกเลย อ่าใกล้แล้วทุกคน ใกล้แล้วทุกคน สิบหก ตอนนะครับ ตื้อดึง อ่ะ สิบหก ตอนของเรื่องนี้นะครับ ใช้เวลาดาวน์โหลดไปแค่ สี่ นาที ยี่สิบสี่ วิทุกคน อันนี้คือ สิบหก ตอนแล้วดูแต่ละตอนดิ หนึ่งจุดหก จิก หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดห้า จิก อย่างเงี้ย ซึ่งทั้งหมดเนี้ยรวมๆกันก็ สิบหก กว่าจิกนะ เออ ดูว่า สิบแปด สิบเก้า ด้วยซ้ำบางทีเกินอ่ะ ประมาณ ยี่สิบได้มั้งนะ เออ นะฮะ ใช้เวลาแค่ สี่ นาทีการดาวน์โหลด หนึ่ง เรื่องเรื่องแรกผ่านไปนะครับผม เรื่องที่สอง เดี๋ยวเราจะหาตอนที่น่าจะใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้ก็ได้ นี่ ข้ามภพมาพบเธอ สิบหก ตอนเหมือนกัน ไป เรื่องที่สองนะฮะ เตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เรื่องที่สองนะฮะ เรื่องที่สองใกล้แล้ว เรื่องที่สองใกล้แล้ว พึบตอนท้ายตึง นี่ โอเค สำหรับเรื่องที่สอง ใช้เวลาเพิ่มมาประมาณ สาม นาที สำหรับ สิบหก ตอนที่ใกล้เคียงกัน อาจจะด้วยคุณภาพของตอนแต่ละตอน ความยาวแต่ละตอนอาจจะไม่เท่ากัน เสริมมาหน่อยนะครับผม อาจจะใช้เวลาเร็วขึ้นมานิดนึง ซึ่งก็ถือว่าดีนะฮะ อีกหนึ่งเรื่องก็ใช้เวลาเร็วขึ้นหน่อยนะครับ นี่อีกเรื่องอีกเรื่องสำหรับเรื่องนี้ สิบหก ตอนเหมือนกัน ไป หนึ่ง สอง สาม มาสำหรับเรื่องที่สามนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วตึ๊บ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 อ่ะเรื่องที่สามนะครับตอนนี้ขึ้นมาเป็นสิบนาทีจากเจ็ดเมื่อกี้ก็ประมาณเฉลี่ยประมาณสามกับสี่นาทีนะครับสำหรับเรื่องที่สามนะเออก็ถือว่าเร็วใช้ได้ทุกคนนะเรื่องต่อไปเรื่องต่อไปอ่ะเป็นเรื่องนี้แล้วกันสิบหกตอนเหมือนกันนะครับ และกำลังจะเสร็จไปในปาปาปาสี่เรื่องนะฮะซีรีส์สี่เรื่องใช้เน็ต True เนี่ยในการดาวน์โหลดวิ่งเหมือนจะเต็ม speed เหมือนกันนะใช้เวลาไปอยู่ที่ สิบสี่ นาที สามสิบเจ็ด วิสำหรับ สี่ เรื่องที่มี สิบหก ตอนเหมือนกันนะครับผมค่าเฉลี่ยก็รวมประมาณเอ่อตกตอนละ สามถึงสี่ นาทีนะบางอันก็อาจจะสักประมาณเกือบห้านาทีนิดๆก็อาจจะมีเหมือนกันบางเรื่องถ้าบางคนโหลดเรื่องที่แต่ละตอนมันยาวหน่อยซึ่งอันเนี้ยต้องบอกก่อนนะว่าจะให้โหลดเยอะกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าความจำเต็มแล้วนะฮะเราเลยจะคำนวณเพิ่มแล้วกันว่าถ้าสี่เรื่องใช้เวลาประมาณสิบสี่นาทีเกือบสิบห้านาทีเนี่ยคูณไปสิบห้าคูณห้า เจ็ดสิบห้านาทีชั่วโมงกับอีกสิบห้านาทีถ้าจะดาวน์โหลดซีรีส์ยี่สิบเรื่องยี่สิบเรื่องนะ และตอนประมาณสิบหกตอนเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งที่เนี่ยโดนกินไปเยอะเหมือนกันดูดิเจ็ดสิบกว่าไปแล้วนะครับสำหรับแค่สี่เรื่องเนาะเพราะนั้นก็เตรียมพื้นที่เผื่อไว้ด้วยแล้วกันนะครับอันนี้ก็ทดลองดาวน์โหลดให้เห็นกันชัดๆเลยสำหรับตัวของการใช้ Net True นะครับผมที่มีความเร็วหนึ่ง Gigabit per second นะครับผมได้เวลาออกมาเป็นประมาณนี้เป็นไงก็ถือว่ามาทดสอบให้ดูนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของความเร็วอินเทอร์เน็ตของ True นะครับที่หนึ่ง Gigabit per second ทับห้าร้อยเนี่ยมันวิ่งได้เร็วได้แรงขนาดไหนแล้วก็ดาวน์โหลดซีรีส์นะครับยี่สิบเรื่องเนี่ยก็ถือว่าใช้เวลาเนี่ยไม่ได้นานมากเลยนะเผื่อใครที่สนใจนะครับจะติดเน็ตบ้านเป็นของเน็ต True ออนไลน์นะฮะที่ได้เป็นเน็ตไฟเบอร์เร็วๆแรงๆแบบนี้นะฮะจริงๆทาง True เนี่ยเขามีหลายแพ็กเกจเหมือนกันนะให้เพื่อนๆได้เลือกได้เลยนะครับตามความสนใจตามความอยากได้ความแรงระดับไหนเร็วแรงแบบนั้นแบบนี้หรือว่าสูงขึ้นไปอีกก็มีเหมือนกันนะก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับผมซึ่งในฝั่งของ True นะครับผมนอกจากจะได้อินเทอร์เน็ตที่เร็วที่แรงแล้วจริงๆเขาจะมีเขาเรียกว่าไงตัวเสริมอีกเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นตัวของ True Gigatech Fiber Router Wi-Fi หกเลยนะครับหรือว่ากล่อง True ไอ ดี ที วี นะครับผมแล้วก็ตัวกระจายสัญญาณเพื่อให้ครอบคลุมในบ้านนะตัวของ Mesh Wi-Fi หกนะครับผมเพื่อให้บ้านเราเนี่ยครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นชั้นบนชั้นสองหรือว่าห้องเยอะๆนะครับผมก็เอาตรงนี้เนี่ยไปครอบคลุมได้เลยนะรวมไปถึงเรื่องของการดูแลต่างๆนะครับก็ดูแลให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะทุกคนนะหรือว่าใครเนี่ยที่เป็นสายดูบอลอย่างพรีเมียร์ลีกอันนี้รู้อยู่แล้วว่าทาง True เนี่ยเขามีลิขสิทธิ์ไว้เนาะก็จะเป็นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลในปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมดูกันแบบสดๆไปเลยผ่านทางของ True แบบทุกแมตช์เลยผมอันนี้ถ้าใครสนใจในฝั่งของ True นะเดี๋ยวจะทิ้งแปะช่องทางติดต่อของ True ออนไลน์ไว้ที่ใต้คำอธิบายเลยแล้วกันนะครับผมเผื่อใครแวะเข้าไปกดดูดูแพ็กกงแพ็กเกจอะไรต่างๆแล้วอยากสมัครได้เน็ตโดยแรงแบบนี้ก็กดเข้าไปสมัครแพ็กเกจได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้ถือว่ามาทดสอบเน็ตความเร็วความแรงต่างๆให้หลายๆคนได้พิจารณาว่าเอ้ยจะติดดีไหมหรือว่ายังไงมันวิ่งเต็มได้จริงๆหรือเปล่านะครับฝากเพื่อนเนี่ยช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะหลายๆคนที่กำลังสงสัยหรือว่ากำลังข้องใจอยู่นะฮะก็จะได้รู้ชัดๆกับคลิปนี้ของอาตี๋รีวิวนั่นเองนะครับฝากแชร์ด้วยแล้วกันแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับ channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะฮะ ไอ จี รวมไปถึง TikTok นะที่ผู้ติดตาม สอง จุดเจ็ด ล้านเนี่ยก็ฝากเข้าไปกดติดตามดูคลิปได้ลงทุกวันแน่นอนนะครับฝากด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับตี๋ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ